ค่ะอันนี้เป็นลายเส้นหกมิตินะคะ เสมือนขนคิ้วนะคะ เดี๋ยวซูมใกล้ๆนะคะ
ได้ค่ะอ่า
เหมือนเส้นขนจริงเลย ลูกค้ามาไกลจากมักกะสันนะคะ
<laughs> ใช่
ตอนแรกก็กลัวใช่ไหมคะ พอทำแล้วดูกระจกเป็นไงบ้าง
กลัวคิดเยอะ โอ้ยชอบมากเลยค่ะ
เจ็บไหมคะ
คิด คิดตั้งนานไม่เจ็บเลยค่ะโอ้ย
คิดตั้งนาน <laughs> ทำครั้งแรก
เออคิดตั้งนานไม่เคยทำด้วยทำครั้งแรกโอ้ยชอบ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 มาก
ถูกใจเลยเนาะ อืมขอบคุณมากเลยค่ะ
โอ้เป็นเส้นๆโอ
ไม่เจ็บนะคะ
้
บอกเพื่อนๆเนาะ
ไม่เจ็บเลย
ค่ะ ขอบ
คิดคิดถูกละโอ้ยดีใจ
โอ้ ขอบคุณมากเลยค่ะ
<laughs> ค่ะ ดีใจได้ค่ะอืมขอบคุณค่ะ
เฮงๆรวยๆนะคะ ค่ะ